ทรงบ๊อบ ทุยกลาง นางแบบของยิ้มนะครับ ผลงานการตัดซอย ของช่างใหญ่นะ นี่ก็เป็นเบื้องหลัง ของการตัดซอย แล้วก็ ถ่ายภาพทำหน้าปก YouTube นะครับ ทรงยอดนิยมนะครับ ทรงบ๊อบบ๊อบทุย ทุกท่านสามารถ จองคิวตัดซอยเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะครับ ช่างใหญ่ร้านก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน ห้าสิบสอง เขตสายไหมกทมนะครับหาไม่ยากนะ นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนะมาลงที่สถานีสะพานใหม่ เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะ นี่ลาไปก่อนครับขอบคุณครับบ๊ายบาย